เปลวเพลิงสีม่วง ข้อความจากท่านเจอร์เมน เนื่องด้วยช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงของโลกค่อนข้างเข้มข้นรุนแรงกว่าปกติ จนเป็นเหตุให้เกิดความวุ่นวายโกลาหลมากขึ้นกว่าปกติตามไปด้วย ดังนั้นขอความร่วมมือจากพวกเราทุกคนให้ช่วยกันตรึงพลังงานสีม่วง ซึ่งเป็นพลังงานแห่งการปรับเปลี่ยนรูปแบบที่ท่านจะส่งมาให้ทุกๆสามชั่วโมง เพื่อให้มาเอิบอาบโลกใบนี้ไว้ และเพื่อมาทำให้พลังงานแห่งความวุ่นวายและโกลาหลที่ว่านั้น มันเปลี่ยนรูปแบบไปในทางที่ดีขึ้น ซึ่งจะสามารถเกิดขึ้นได้ก็ด้วยการที่พวกเราช่วยกันจินตนาการถึงกระแสพลังงานสีม่วง หรือเปลวเพลิงสีม่วง ที่พวยพุ่งลงมาจากเบื้องบน ทะลุผ่านลงมายังศีรษะของเรา แล้วผ่านตรงลงมาที่จักระที่สี่กลางทรวงอก แล้วแผ่ออกไปทุกทิศทุกทางรอบๆตัวเรา อีกส่วนหนึ่งก็พุ่งทะลุลงไปยังใจกลางของโลก ซึ่งเป็นผลึกคริสตัลใสจนทำให้ใจกลางของโลกสว่างไสวไปด้วยแสงสว่างสีม่วงเช่นเดียวกัน ให้พวกเราจินตนาการเช่นนี้ทุกๆเวลา หกนาฬิกา เก้านาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ยี่สิบสี่นาฬิกา และ สามนาฬิกา เป็นประจำทุกๆวัน ตลอดระยะเวลาจากนี้ไป และแต่ละครั้งที่ใช้จินตนาการดังกล่าวนี้ ก็ให้ใช้เวลาจินตนาการให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยไม่จำกัดระยะเวลาเพื่อช่วยกันเปลี่ยนรูปแบบของพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงทั้งหลาย ให้มันเป็นไปในแง่บวกให้หมด ซึ่งเหตุผลของมันก็คือ โลกแห่งความจริงทางกายภาพนี้ คือภาพฉายของโลกแห่งความเป็นจริงทางพลังงาน ซึ่งเป็นแก่นแท้ของมัน ดังนั้นถ้าจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ต้องไปเปลี่ยนที่แก่นแท้ของมัน ข้อความจากท่านมหาเทพมิคาเอล ส่วนหนึ่งของกระบวนการเลื่อนระดับขึ้น ก็คือการเยียวยารักษาอดีตให้เกิดความสมบูรณ์ขึ้น โดยการยินยอมให้ความทรงจำที่เจ็บปวดทั้งหลายทั้งในอดีตชาติ และในปัจจุบันชาตินี้ของพวกคุณ ลอยขึ้นมาสู่ระดับจิตสำนึกของพวกคุณได้ เพื่อที่พวกคุณจะได้ทำการเปลี่ยนรูปแบบของพวกมันด้วยเปลวเพลิงสีม่วงแห่งการเปลี่ยนรูปแบบ เพื่อให้พวกมันเปลี่ยนรูปแบบไป และเพื่อให้ความสว่างไสวของพระบิดาและพระมารดาของพวกเรา แทรกซึมลงไปในตัวคุณของพวกคุณได้ เพื่อที่ยานพาหนะแห่งแสงสว่างที่พวกคุณได้สร้างขึ้นมาใหม่นี้ จะได้มีความสว่างไสวมากขึ้นเรื่อยๆด้วย กระบวนการผนวกรวมจักระทั้งเจ็ดของร่างกายเนื้อของพวกคุณ ให้เข้ากับจักระและรังสีแห่งกาแล็กซี่ที่อยู่ในระดับที่สูงกว่าทั้งหลายกำลังดำเนินไปด้วยดีอยู่นี้ ซึ่งในขณะที่พวกคุณกำลังปลดปล่อยรูปแบบความคิดที่ไม่สมดุลออกไปจากจักระทั้งเจ็ดของพวกคุณเองอยู่นี้ จักระทั้งเจ็ดของพวกคุณก็กำลังเริ่มหมุนเร็วขึ้นเรื่อยๆอยู่ และหมุนด้วยความสอดคล้องกลมกลืนกันอย่างสมบูรณ์แบบด้วย และรังสีที่อยู่ในระดับที่สูงกว่าทั้งหลาย ก็กำลังหลั่งไหลผ่านเข้ามาสู่กระดูกสันหลังของพวกคุณอยู่ และกำลังทำให้ระบบวอร์เท็กซ์ของพลังงานของพวกคุณ กลายเป็นแท่งแห่งแสงสว่างที่สว่างไสวและสุขใสเปล่งปลั่งขึ้นเรื่อยๆอยู่ด้วย แสงสว่างที่กำลังแผ่ซึมไปทั่วสนามพลังออร่าของพวกคุณอยู่นี้ กำลังค่อยๆเริ่มแผ่ขยายออกไปกว้างไกลมากขึ้นเรื่อยๆอยู่ ไปสู่โลกภายนอก ไปอวยพร และไปส่งผลกระทบต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่มันไปแตะต้องสัมผัส การใช้หินอเมทิสต์หรือการสวมใส่ชุดสีม่วง การจุ่มหรือแช่ตัวเองอยู่ในแสงและสีสีม่วง มันจะทำให้พวกคุณได้รับคุณสมบัติอันน่าพิศวงและอัศจรรย์จากสีม่วงนี้ด้วย เพราะว่ามันเป็นสีของเปลวไฟสีม่วงแห่งการเปลี่ยนสภาพและการเปลี่ยนรูปแบบ พวกเรากำลังมอบของขวัญแห่งการรู้แจ้ง ของขวัญแห่งภูมิปัญญา และของขวัญแห่งแรงบันดาลใจให้แก่พวกคุณอยู่ และพวกคุณก็กำลังสร้างสะพานเชื่อมต่อระหว่างมิติที่สาม สี่ และห้า อยู่ โดยการบูรณาการเอา และโดยการรับเอาแนวความคิดใหม่ๆ และคลื่นความถี่ใหม่ๆ เข้ามาไว้ในตัวเอง โดยอาศัยกระบวนการชำระล้างให้บริสุทธิ์ กระบวนการเปลี่ยนรูปแบบ และกระบวนการดลบันดาลใจ ใช่แล้ว นักรบผู้กล้าทั้งหลายของเรา พวกคุณกำลังอยู่บนทางแยกใหญ่ พวกคุณกำลังก้าวเดินไปบนเส้นทางที่กำลังหมุนวนขึ้นไปสู่การรู้แจ้ง หรือการเดินแสงสว่างให้เต็มอยู่ และพวกคุณก็กำลัง ทิ้งความแข็งกร้าวของมิติที่สามเอาไว้เบื้องหลังอยู่ จงยินยอมให้สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อตัวพวกคุณเองอีกแล้ว ร่วงหล่นลงไป และมอดไหม้ไปในเปลวเพลิงสีม่วงแห่งการเปลี่ยนรูปแบบอันศักดิ์สิทธิ์นั้นเถิด จงละทิ้งสัมภาระทั้งหลายที่พวกคุณได้พากันแบกเอาไว้ เป็นระยะเวลายาวนานมาแล้วไปซะ แล้วจงก้าวเข้าสู่อนาคตที่สว่างไสวยิ่งกว่า และรุ่งเรืองมากกว่านี้ เพราะว่ามันคือรางวัลตอบแทน และคือโชคชะตาของพวกคุณ พวกเรารักและทนุถนอมพวกคุณเกินกว่าจะประมาณ จงอย่าลืมนำเอาพลังอำนาจของเปลวเพลิงสีม่วงแห่งการเปลี่ยนรูปแบบไปใช้ให้เป็นประโยชน์ด้วย จงใช้ยาแก้สารพัดโรคอันมหัศจรรย์นี้บ่อยๆ เพื่อช่วยในการเปลี่ยนรูปแบบของพลังงานที่มีรูปแบบความสั่นสะเทือนด้านลบ หรือที่ไม่สมดุลของพวกคุณเอง กรุณาหลับตาลง แล้วจดจ่อความตระหนักรู้มาอยู่ที่วิหารแห่งหัวใจของตัวพวกคุณเอง ที่ที่ซึ่งมีเซลล์ของพระเจ้าบรรจุอยู่ หายใจเข้าลึกๆ แล้วจินตนาการว่ามีประตูสีทองบานหนึ่งกำลังเปิดออก มันคือประตูสู่ความตระหนักรู้ของมิติภายใน พวกคุณเรียนรู้ที่จะปลดปล่อยข้อบกพร่องของตัวเองออกไปในเปลวเพลิงสีม่วงมากขึ้น พวกคุณก็จะเปิดทางให้แสงสว่างแห่งพระผู้สร้าง และเหลี่ยมมุมอื่นๆของความเป็นตัวตนของพวกคุณเอง สามารถเข้ามาผสานรวมกับพวกคุณเองได้มากขึ้นด้วย จากนั้นค่อยๆนำความตระหนักรู้ไว้ที่ศูนย์กลางหัวใจของพวกคุณ พวกคุณแต่ละคนสามารถที่จะมีบทบาทสำคัญในการให้ความช่วยเหลือเพื่อนบ้านของพวกคุณ เมืองของพวกคุณ และประเทศของพวกคุณ เพราะพวกคุณมีพลังอำนาจมากมายเกินกว่าที่พวกคุณคิดซะอีก ให้คุณรู้สึกถึงความสั่นสะเทือน และฮัมเพลงเบาๆของตัวคุณเอง และแผ่แสงสว่างไปทั่วร่างกายของพวกคุณ เพราะพวกคุณกำลังปรับจูนตัวเองให้เข้ากับแสงสว่างสีม่วง ยินดีต้อนรับสู่โลกของพวกเราที่รักทั้งหลาย เดินไปข้างหน้าด้วยกัน พวกคุณเป็นที่รักมากมายเหลือคณานับ รูปแบบความสั่นสะเทือนต่างๆของเปลวเพลิงสีม่วง คือสิ่งเดียวที่สามารถเข้าถึงได้ทั้งจากเบื้องบน โดยผ่านทางจักระที่เจ็ด และอาศัยเทคนิคการหายใจอันศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และจากเบื้องล่าง คือจากภายในลูกโลก ให้จินตนาการว่ามีเปลวไฟสีม่วงอันสวยสดงดงามพวยพุ่งขึ้นมาจากเบื้องล่าง ใต้ฝ่าเท้าของพวกคุณ แล้วโหมไหม้ท่วมตัวของพวกคุณ เพื่อเปลี่ยนคลื่นความถี่ของการสั่นสะเทือนทั้งหลาย ที่ไม่สอดคล้องหรือที่ขัดแย้งกัน ที่อาจจะมีอยู่ในตัวของพวกคุณ ให้เปลี่ยนรูปแบบไป แล้วจากนั้นก็ให้นึกแผ่เปลวไฟศักดิ์สิทธิ์นี้ออกไปสู่โลกภายนอก ให้แผ่เป็นวงกว้างขึ้นและกว้างขึ้นเรื่อยๆ ด้วยความรักจากท่านมหาเทพ ขอขอบคุณเพจข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ